ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยเช่นเดิมขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ของช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเวลานี้ตอนนี้มาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับทุกๆคน มาดูว่าสถานการณ์ความรักใดกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ใบแรกเลย Passion Sparks and Having Fun เหมือนกับว่า Chemistry สิ่งที่เสมอกัน เคมีที่เข้ากัน มันกำลังจะ spark ในความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Taking a chance ความเสี่ยงของความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้น Party Time with friends ไหนดูซิ อะไรจะเกิดขึ้น เหมือนคุณจะได้ พบเจอใครบางคนที่ เป็นคนที่มีเคมีที่เข้ากันค่ะ Mask Hiding True Feelings ระวังคนที่ มีอะไรปิดบังเรา ระวังเรื่องของ Karmic Relationship ความสัมพันธ์ที่มี Toxic ความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เป็น bad relationship นะคะ เพราะว่าเรากำลังตามหา good relationship ถูกไหม เราไม่ต้องการความสัมพันธ์แบบเป็น bad bad เพราะฉะนั้น คุณกำลังได้เรียนรู้สร้างมิตรภาพหรือว่ารู้จักกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นใจเย็นๆ ถ้าคุณยังไม่เห็นตัวจริง หรือว่าการเห็นตัวจริงนั้น ระยะเวลามันยังไม่พอที่จะแสดงความจริงของความรู้สึกออกมานะคะ ระวังเรื่องอะไรบางอย่างที่มัน มันเป็น toxic ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี เพราะฉะนั้น ใครที่คุยกับเรานะคะ แต่ยังคุยแบบยังคงต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ ใช้เวลาในการที่รู้จักกัน อันนี้ปล่อยนะคะ ปล่อย ให้เราได้สร้างมิตรภาพเรื่อยๆ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องพยายามฝืนหรือว่า control นะคะ เป็นตัวของตัวเอง อย่างที่บอกว่ากฎแรงดึงดูดของความสัมพันธ์รักโรแมนติก หรือว่า Soul Connection คือการรักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ และยิ่งมีพลังงานของความรักที่เป็นเหมือน Soul Contract ยิ่งจะลึกซึ้ง และยิ่งต้องใช้เวลา เพราะว่าเป็นเรื่องราวของความละเอียดอ่อนอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งมากๆ ทีนี้มาดูว่าใครบางคนต้องการคุยกับคุณนะคะ โทรหาคุณ ส่งอีเมลหา ไลน์หานะ แป๊บนึงนะคะ ขอดูไพ่ Retreat นะคะ ออกมา มีใครบางคนต้องการส่งข้อความหาคุณพูดคุยกับคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับบางอย่างกำลังจะทำให้คุณได้พบเจอกับใครบางคนในงานสังสรรค์งานรื่นเริงงานปาร์ตี้ หรือว่าได้รับนัดพบเจอนัดเดทกับใครบางคนนะคะ คือแรง spark กำลังจะเกิดขึ้นนั่นคือ คุณกำลังได้เจอกับใครที่คุณรู้สึกว่าคุยกันถูกคอ ถูกชะตา หรือว่ารู้สึกว่าคุยแล้วเคมีมันเข้ากันเหลือเกิน มันคุยกันได้ลื่นไหลมากๆเลยนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ตกหลุมรักไป เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ Performance grounding ความแข็งแกร่งในความรักความสัมพันธ์ Swords and Rose เพราะฉะนั้นพูดความจริงในความสัมพันธ์ คือถ้าเราพูดความจริงตั้งแต่ครั้งแรกอะ มันจะพูดความจริง แต่ถ้าครั้งแรกโกหกหรือปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ ลึกลับซับซ้อนมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าครั้งแรกคือต้องเป็นความจริง ทุกคน อันนี้เรื่องจริง ลองสังเกตดูนะคะ มาดูว่า Romance ต้องการจะบอกอะไรกับความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน Stay optimistic about your love life ค่ะ คิดบวกไว้ positive thinking นะคะ เพราะว่ากำลังความเชื่อความศรัทธาแล้วก็แรงบวกจะนำความรักโรแมนติกมาให้เรื่องจริงนะคะ New Love คุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่ ใครบางคนจะมาคุกเข่าขอคุณแต่งงาน และที่ย้ำเสมอเลย Love yourself first เพราะการที่คุณรักตัวเอง คุณดึงดูดความรักความโรแมนติกเข้ามาจริงๆนะคะ อันนี้เรื่องจริงเลย ต้องบอกแบบนั้นเลยนะคะ เพราะว่าคุณคือผู้ที่น่ารักและมีเสน่ห์ Release your ex ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆ เดิมๆทิ้งไปได้แล้ว เพราะว่าคุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่า อะไรที่แบบปิดบังก่อนหน้านี้ อะไรที่แบบ อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเรารู้สึกเปิดใจกับตัวเองทุกเรื่อง เราไม่ปิดบังความรู้สึกอะไรบางอย่าง พูดตรงไปตรงมากับความรู้สึกซื่อสัตย์กับความรู้สึกของเรา รักตัวเอง คุณจะรู้สึกว่า คุณจะรู้ว่าใครคนนั้นเขาพูดจริง หรือว่าเขาปิดบังอะไรอยู่ make the effort นะคะ คือคุณจะได้เจอความรักที่ละมุนละไมมากๆเลยนะคะ เป็นแบบว่าเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ เด็กใสๆ วัยใสๆอีกครั้ง Romantic feelings ค่ะ แล้วก็ give your relationship a chance นะคะ คุณกำลังจะได้ให้โอกาสความรักความสัมพันธ์กับใครบางคน ทุกคนนี่คือ retreat ขึ้นมาอีกครั้งนะคะ คุณจะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายกับใครบางคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วมีความสุข รู้สึกปลอดภัย รู้สึกเป็นตัวของตัวเอง รู้สึกปล่อยวางนะคะ ใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ออกจากโลกความวุ่นวายไปอยู่ความสุขความสงบระหว่างคนทั้งสองคน นั่นคือหุ้นส่วนชีวิตและก็คู่ชีวิตของคุณนั่นเอง ทีนี้มาดูว่าเขาหรือเธอคนนั้นเป็นใคร เขาหรือเธอคนนั้นเป็นใคร คนที่คุณกำลังจะได้เจอขอความรักความสัมพันธ์ Seven of Wands Seven of Cups คนนี้แข็งแกร่ง Five of Swords ใครที่คุณจะได้เจอคะ ว้าว Queen of Pentacles แล้วก็ The Empress แล้วก็ Ace of Cups Six of Wands นะคะ Four of Wands เกิดขึ้น Page of Cups เกิดขึ้น คุณกำลังได้เจอใครบางคน ต้องบอกเลยว่าแข็งแกร่งมากๆ ภายในใจของเขา เขามีความเป็นผู้นำสูงนะคะ เขามีความ เขาชอบความท้าทาย เขาชอบทำกิจกรรม เขาชอบ เขามีความคิดสร้างสรรค์ เขามีไอเดีย เขาเป็นคนที่เป็นชอบเสียงเพลง ชอบฟังเพลง ชอบทำกิจกรรม ชอบระบายสี ชอบรูปภาพ ชอบทำ ชอบลุย ชอบความท้าทาย เป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ ด้วยอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ของเขา ความน่ารัก ความสดใสของเขา หรือว่าด้วยงานของเขาด้วยเช่นกันนะคะ เป็นคนที่มีความคิดเยอะ คิดมาก แล้วก็จริงจัง อาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆ พ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่าคนนี้อายุไล่เลี่ยกันกับคุณ แต่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าผ่านอะไรมาอย่างมากมายและโชกโชนในชีวิตของเขา ผ่านความเจ็บปวดเสียใจนะคะ คนนี้เขาเป็นตัวของตัวเองสูงมากค่ะ เขาเป็นคนที่รู้ว่าเขาต้องการอะไร เขาเห็นคุณค่าในตัวเอง คู่ของคุณเป็นคนที่ดีพร้อมนะคะ เป็น The Empress เป็นจักรพรรดิ เป็น Queen of Pentacles ดีพร้อมทุกอย่าง งดงามสง่างามมากๆ เพราะเขาเห็นคุณค่าในตัวเอง เขา เขาเป็นคนที่ introvert มีโลกส่วนตัวของตัวเอง แล้วเขามีมุมมองความรักความสัมพันธ์แบบจริงจัง ไม่ได้เล่นๆ ไม่ได้เอาความรู้สึกมาเล่นๆกับความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราว และคนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกถึง อธิษฐานถึง ตั้งมั่นถึง รอคอย และเขาเป็นคนที่เงียบสงบภายในใจมาก เป็นคนจิตใจดี ดูดี มีเสน่ห์มากๆเลย เป็นแม่หญิงแม่ศรีเรือน หรือว่าถ้าเป็นชายหนุ่มก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ แล้วก็เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมากๆเหมือนกัน คนคนนี้นะคะ เพราะว่า Six of Wands เกิดขึ้น คนคนนี้เป็นคนที่มีความอีโก้สูง อีโก้เชื่อมั่นมั่นใจในตัวเองมาก จะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ ประสบความสำเร็จก็ต้องประสบความสำเร็จให้ได้ คือคุณและเขามีความดื้อเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่เก่งมากความสามารถนะคะ ทำอะไรแล้วดูยิ่งใหญ่ กล้าทำกล้าตัดสินใจ ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายค่ะ คนคนนี้ คุณจะรู้สึกว่าเขาสามารถปกป้อง เขาสามารถปกป้องและดูแล take take care คุณได้ ด้วยพลังงานที่เห็นนะคะ สวยงามมากๆเลย พลังงานแห่งไฟค่ะทุกคน ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลม แล้วก็ธาตุดินที่เกิดขึ้น คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ friendly นะคะ อาจจะมีคนจีบเยอะ คนชอบเยอะ หรือว่าดูเข้าถึงยาก แต่เป็นคนที่มี moment ของการรัก รักใครรักยากนะคะ แต่รักคือรักเดียวใจเดียวจริงๆ แล้วก็จงรักภักดีกับคนรักคู่รักด้วยนะคะ ให้เกียรติคนรัก ให้เกียรติคู่รักมากๆ และเป็นความรักที่โรแมนติกนะคะ คุณจะได้เจอเขาผ่านเพื่อนๆแนะนำ หรือว่างานสังสรรค์ปาร์ตี้รื่นเริง หรือว่าถ้าเป็นโลกออนไลน์ ยังไงเลย มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่คุณและเขามีเพื่อนด้วยกัน หรือว่า connection กับเพื่อน หรือ standard พื้นฐาน เริ่มจากความว่าเพื่อนนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆ แต่มีหนึ่งพลังงานที่ show up อยู่ตรงนี้คือ ใครบางคนที่เหมือนมีเรื่องราวที่ต้องเคลียร์ใจบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นด้วย นั่นคือเขาจะส่งข้อความเพื่อที่จะนัดเจอกับคุณและพูดคุยกับคุณ กับบางเรื่องที่ยังยังคงบางท่านที่ต้องมีอะไรต้องเคลียร์พูดคุยนะคะ ประมาณนี้ สวยงามมากๆ คือบางท่านได้เจอใครที่เป็นหนุ่มเอเชียนะคะ บางท่านได้เจอหนุ่มยุโรปนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรัก สวัสดีค่ะ